ช่วงนี้เฮามาติดตามกิจกรรมในการปราบปรามยาเสพติดกันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นเดินหน้ามอบนโยบายร่วมพลังรักศรัทธาแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ Quick Big Win ขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ค่ะ นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการมอบนโยบายร่วมพลังรักศรัทธาแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ Quick Big Win ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะมีว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสมมาตรโพธิปลัดจังหวัดอุบลราชธานีผู้แทนจากอำเภอหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับมอบนโยบายกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะจากนโยบายของนายโสพล ซารัมรองนายกรัฐมนตรีที่ได้ประกาศแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมกันอย่างจริงใจในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดก็เลยมีการเหตุแผนปฏิบัติการกรอบแนวทางดำเนินงานเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งและก็ยั่งยืนมุ่งเน้นที่สี่เชื่อมโยงบูรณาการการเฮ็ดงานจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกันลดความซ้ำซ้อนและก็เพิ่มประสิทธิภาพให้บรรลุตามเป้าหมายค่ะ ก็มีการกำหนดให้มีการนำร่องโมเดลจากภาคีเครือข่ายในหกอำเภอและก็ขยายผลจากหมู่บ้านสู่อำเภอจากอำเภอสู่จังหวัดเพื่อเป็นต้นแบบการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เป็นรูปธรรมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนให้เกิดพลังความร่วมมืออย่างต่อเนื่องโดยการเปลี่ยนกรอบความคิดจากสงครามยาเสพติดเป็นการเหตุงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนสอดคล้องกับแนวทางเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือที่บอกว่า เอส ดี จี นะคะเพื่อที่ส่งเสริมสุขภาพที่ดีของคนในชุมชนสร้างสังคมสงบสุขยุติธรรมและก็ใส่กฎหมายภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นธรรมและก็ยั่งยืนค่ะ